สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับมารอบค่ำๆครับ ยี่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเจ็ดนาฬิกาเศษๆนะครับนำข่าวด่วนมาแจ้งพี่น้องอสมทั่วประเทศและพี่น้องอสสชาวกทมด้วยนะครับ มีข่าวมาเล่าฟังเป็นข่าวสำคัญและเร่งด่วนครับ เตือนครับถูกสุนัข แมวกัดหรือข่วนนะครับ ต้องฉีดวัคซีน หลังสัมผัสโรคทันทีเพื่อป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าอันนี้พี่น้องอสมฟังไว้ให้เข้าใจแล้วก็ เผยแพร่ข่าวสารนี้ให้พี่น้องประชาชน ได้รับรู้รับทราบไปด้วยกันด้วยนะครับ เป็นข่าวจากเพจไทยคู่ฟ้าเพจของรัฐบาลได้ขึ้นข่าวทางเพจไทยคู่ฟ้าจะแนบลิงก์ข่าวนี้ไว้ที่คอมเมนต์แรกครับโดยในเนื้อข่าวเขาบอกว่า กรมควบคุมโรคนะครับกระทรวงสาธารณสุขเผยสถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้า จากการเฝ้าระวังโรคในระบบการเฝ้าระวังห้าศูนย์หก โดยกองระบาดวิทยาว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกหกถึงวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมสองห้าหกหกมีรายงานผู้เสียชีวิตสามรายนะครับเป็นจังหวัดชลบุรีจังหวัดระยองและจังหวัดสุรินทร์นะครับโรคพิษสุนัขบ้าดังกล่าวนะครับไม่มียารักษานะครับแต่สามารถป้องกันได้นะครับ โดยการนำสัตว์เลี้ยง ไปรับการฉีดป้องกัน โรคพิษสุนัขบ้า ก็หมาแมวนี่แหละครับฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าเป็นประจำทุกปีปีละเข็มนะครับส่วนพี่น้องประชาชนนะครับ ผู้ที่ถูกสัตว์ กัด ข่วน หรือสัมผัสน้ำลายของสัตว์เข้าทางบาดแผล หรือเยื่อเมือก ให้ปฏิบัติดังนี้นะครับ ให้ล้างแผลด้วยน้ำสะอาด และสบู่โดยให้น้ำไหลอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาอย่างน้อยสิบห้านาทีแล้วก็รักษาบาดแผลโดยการใส่ยาฆ่าเชื้อนะครับ แอลกอฮอล์ทำนองนี้นะครับ แล้วก็ กักขังสัตว์ ที่กัดนะครับหรือเลียบาดแผลของเรา แล้วก็สังเกตอาการอย่างน้อยสิบวันนะครับ หากภายในสิบวันสุนัขหรือแมวเสียชีวิตให้รีบแจ้งผู้นำชุมชนที่อยู่ใกล้ชิด ที่สุดและแจ้งปศุสัตว์ในพื้นที่นะครับ แล้วก็ถ้าใครโดนสัตว์ กัดหรือข่วน หรือโดนน้ำลายเข้าทางบาดแผลนะครับ ก็ให้พบแพทย์ทันทีเพื่อรับวัคซีนหลังสัมผัส ที่สถานบริการสาธารณสุขของรัฐโรงพยาบาลนะครับหลังถูกกัดข่วน หรือสัมผัส น้ำลายสัตว์ดังกล่าวนะครับก็ต้อง รีบพบแพทย์เพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าทันทีปัจจุบันนี้มีมีการฉีดวัคซีนเพียง สี่ถึงห้า ครั้งเท่านั้นนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งสี่สองสองโทรในวันและเวลาราชการนะครับอันนี้พี่น้องอสมก็รับทราบข้อมูลเอาไว้นะครับและเผยแพร่ให้กับพี่น้องในหมู่บ้านได้รับรู้รับทราบก็คือถ้าใครโดนกัด โดนสุนัขแมวนะครับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆที่ มีการกัดหรือข่วนหรือโดนน้ำลายทางบาดแผลทำนองนี้ ก็ ให้รีบล้างแผลให้สะอาดด้วยน้ำสบู่ นะครับ แล้วก็ใส่ยาฆ่าเชื้อในแผล แล้วก็หลังการสัมผัส กับการสัตว์กัดสัตว์ข่วนเหล่านี้พบแพทย์เพื่อรับการวัคซีนรับการฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าทันทีนะครับ ก็แจ้งให้กับทุกคนทุกท่านได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ